แตงกวามาหาเพื่อนอีกแล้วนะครับ วันนี้ ไหนครับเพื่อนอยู่ไหนครับ เพื่อนอยู่นู่นเลย นอนอาบแดดอยู่ เพื่อนอาบอาบแดดอยู่เลย นี่นะครับ เพื่อนแตงกวาครับ นี่ครับ แตงกวาอยู่นี่นะครับ แตงกวาอยู่นี่นะครับ แตงกวาทักเพื่อนหน่อยเร็ว เฮ้ เฮ้ วันนี้แตงกวามาขี้ครับ แตงกวาดูเพื่อนก่อน นู่นนู่นเพื่อนอยู่นู่น นู่นนู่นนู่น เห็นเพื่อนไหม นู่นนู่นนู่น โอ้โห เฮ้ตัวใหญ่มากเลย นะครับนอน อาบแดดนะครับบนเรือยอชต์ส่วนตัว <laughs> แตงกวาไม่สนใจเพื่อนเลย เพื่อนตัวใหญ่ ครั้งก่อนเจอเพื่อนตัวเล็ก เห็นดูเพื่อนนะดูเพื่อน เพื่อน เพื่อน เพื่อนเพื่อน